กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมคนนี้คนเดิมเราอยู่ในเกม One Punch Man the Strongest นะครับผมมาอัปเดตกันคร่าวๆนะ เราจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันแล้วนะทุกคนเราจะ 3 วันลงที 4 วันลงทีนะ ลงคลิปทุกวันไม่ไหวเหมือนกันครับ นะลงคลิปทุกวันไม่ไหวกันก็ อัปเดตมาแล้วกันนะผมอัปเดต 3 วันอัปเดตทีหนึ่งครับสำหรับ เซิร์ฟ715เรานะ ก็จะมาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆ ค่าพลังตอนนี้อยู่ที่130,000นะครับผมเวล47ทีมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับโอเค ทีมเรามีการเปลี่ยนแปลงไปใช้เจ้าตัวของ คอซอมบี้แมน แทนเจ้าตัวของหน้ากากหวาน นะเพราะว่าผมอยากเล่นซอมบี้แมนนะครับอยากเล่นคอซอมบี้แมนมากกว่า อาจจะเล่นยากหน่อยครับคอซอมบี้แมนแต่ก็ อยากเล่นแค่นั้นเลย นะครับ มาลำบากให้ตัวเองโดนกระทืบไปแท้นะครับผม โอเคก็อันดับตอนนี้นะเดี๋ยวดูหน่อยก็ได้ว่า อันดับตอนนี้540 541อันดับตอนนี้541นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ค่อนข้างที่จะไกลนะ เวลตอนนี้เข้าไป50 48กันแล้วเพราะว่า เราซื้อ XP นะครับ XP Pass นะ ไอ้กิจกรรมไอ้แพ็คนะ แพ็คคัมภีร์แพ็คคัมภีร์นะครับ ซื้อแพ็คคัมภีร์กัน ก็เลยทำให้ผมเนี่ย ตามไม่ทันนะ ก็ตอนนี้ยังกักของไว้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรมากมายไก่กองนะ ยังดึงไว้อยู่ครับ ชัวร์ๆเอาชัวร์ๆเรายังดึงของไว้อยู่นะ แล้วทางฝั่งของเรือตั๋วดำ37ไป เรียบร้อยแล้วครับ เก็บครบแล้วนะ37ไป ไม่มีอะไรมากมายแล้วสำหรับตัวดำรอ เจ้าตัวของกาโร่มา ก็ในทีมตอนนี้เราครับผม มีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวเราจะมาอัดฉีดกันนะครับ อัดฉีดด้วยอะไรอ่ะ นี่ครับ เราจะมาขึ้นซูกิ3ดาวกันนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าซูกิ3ดาว ขึ้นฟูกิ3ดาวครับเอ้ยพอนะพอ โบ9โอเคครับพอนะ อัดฉีดซูกิขึ้น3ดาวครับไป เพื่อที่เราจะไปเวทีประลองนะครับ เดี๋ยวเรามาอัดฉีดกันเลยกัน โบเขาให้11ใบ เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน11ใบครับขาดอีก5ส่วนเดี๋ยวไป ขาดอีก5ส่วนนะครับ5ส่วน ขาด4ดิ เดี๋ยวรอปั๊บ โอเค ขาด4ครับป้าย อัดฉีดครับอัดฉีด ขอพลังจิตโอเคครับพลังจิตมา1อัน ดูซิว่าเรา ขึ้นได้หรือเปล่า20อันขาดอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันไป12ขาดอีก4โอเคได้อยู่60เพชร อันนี้ได้3โอเคขาด1อัน120ไปครับ อัดฉีดครับอัดฉีด เดี๋ยวเล่นให้หมดไปเลย เรียบร้อยครับมา ขึ้น3ดาวเรียบร้อยแล้ว ไอ้เหี้ยเสร็จเริ่มแรกเลยเดี๋ยว มา3ดาวครับ ใช้ไปก่อนนะครับเพราะเราต้องเก็บไว้อยู่ โอเคครับ3ดาวเรียบร้อยนะ พลังก็ไม่ต่างกันมากมายครับผม นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราไปลองเชิงกันดีกว่า สำหรับฟูบุกิ ผมพยายามปั้นดาวอยู่นะตอนนี้พยายามปั้นดาวอยู่มันก็ไม่ได้ทำยากนะผู้เล่นใหม่ ของมันก็ให้ต้องกระจายกระจายกันไป โอเคเดี๋ยวเราวัดกับนี่เลยมีโซนิกอยู่แล้ว ไม่มั่นใจไหมนะโซนิก ขอที่ปลดวัดกันได้หน่อยแฟด เขาไม่แต่แฟดกันอะโอ้โห ดูคนนี้ ได้อยู่ปะเดี๋ยวเรามาวัดเชิงกับเขากันดีกว่า ดูซิว่าคอซอมบี้แมนเราจะไหวหรือเปล่า เราใช้ความเจ็บเข้าสู้นะสำหรับคอซอมบี้แมนเรา ต่อคิวต่อคิว มาคอปูบอมไหวหรือเปล่า รีมันดูกันนะ ไปพายุข้างเปิดไปก่อนเลย240,000ครับ โอ้ยกาโร่เขาสับมานะ ภาพอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมโอเค ตุบครับเท่าไหร่68,000ครับ ซอแม่เรายิงไหมครับฮิวครับฮิวฮิวติดฮิว จอมตะกระครับกินไปแล้วครับปูบอมครับ
不愉快。
โอ้โห กาโร่เขา เคาน์เตอร์แรงจัด กาโร่เราก็สู้ต่อกัน พายุคลั่งเข้ามาแล้วครับเท่าไหร่ครับแฟนซี่ครับยังยืนได้อยู่ สี่สับสับสับมาครับ กาโร่เรายังยืนไหวอยู่ครับสับมาครับ ฮิวครับฮิวเรื่อยๆครับ พายุคลั่งครับ201,000ครับ กาโร่เขา ปล่อยมาครับ โรตกาโร่ไม่ตายครับเรา ซอมบี้แมนสะบั้นแขนนะโป่งโป่งโป่งครับ ซอมบี้แมนเราล่วงมาแล้วนะลงไปนอนเรียบร้อยแล้ว50,000ยังยืนได้อยู่ แต่ยืนไม่ไหวแล้วครับโอ้โห ยังว่านะเราต้องทำตัวอย่างเงี้ยครับผมเรายังไม่ ไหวกับใครนะตอนนี้ ยัง ดึงไว้ก่อนนะครับ โอเคก็ สำหรับ อัปเดตครั้งนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะก็ เดี๋ยวรอขึ้นตัว SR บวกดีกว่านะครับผม ค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะว่าเราไปไกลขนาดไหนกันแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม